เชิญค่ะ
บอสคะ คนที่บอสให้ตามหา ฉันเจอแล้วค่ะ
อะไรนะคะ คุณตามหาเขาเจอแล้วเหรอ แล้วคุณแน่ใจนะว่าเป็นเขาอะแล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เขาขายอาหารอยู่หน้าบริษัทแล้วค่ะ
คุณพลอยคะ งั้นประชุมวันนี้ยกเลิกให้หมดเลยนะคะ ฉันจะไปตามหาเขา
ได้ค่ะ
คุณคะ ขอสปาเกตตี้ที่หนึ่งค่ะ
ได้ครับ นั่งรอสักครู่นะครับ สปาเกตตี้มาเสิร์ฟแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวค่ะ ฉันเห็นว่า ร้านคุณลูกค้าก็ไม่เยอะเท่าไหร่อะค่ะ ว่าแต่ คุณอยู่ได้เหรอคะ
อ๋อ ผมไม่ใช่เจ้าของร้านนะครับ ผมเป็นแค่ลูกจ้างคนหนึ่ง แล้วอีกไม่กี่วันเนี่ยเถ้าแก่เขาก็จะย้ายออกแล้วครับ
ดีแล้วล่ะค่ะ
หึ เมื่อกี้คุณว่าอะไรนะครับ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าร้านนี้ปิด คุณจะทำยังไงต่อล่ะคะ
ผมก็กำลังหางานทำอยู่นะครับ
แล้วเงินเดือนคุณเท่าไหร่คะ
เอ่อ คือ
เอ่อคุณขับรถเป็นไหมคะ
อ๋อเป็นครับ
งั้น คุณมาทำงานที่บริษัทฉันไหมคะ ขับรถให้ฉัน ฉันให้คุณเดือนละห้าหมื่นค่ะ
ฮะ ห้าหมื่นบาทเลยเหรอครับ
นี่นามบัตรของฉันค่ะ ถ้าคุณตัดสินใจได้แล้วเนี่ย ติดต่อมานะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ตรงนี้คือห้องบอสนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ห้องน้ำค่ะ ส่วนโต๊ะด้านนู้นเป็นโต๊ะทำงานของคุณนะคะ อ๋อ แล้วก็หน้าที่ของคุณเนี่ย คือทำตามคำสั่งคุณขวัญนะคะ
เอ่อ ครับ เอ่อ คุณพลอยครับ ผมขอถามอะไรหน่อยสิครับ ผมมาสมัครงานที่นี่ไม่ต้องสัมภาษณ์งานเหรอครับ
ไม่ต้องค่ะ เพราะว่าคนที่คุณขวัญพามาเนี่ยไม่ต้องสัมภาษณ์งานหรอกนะคะ
ทำงานวันแรกเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับ
ทำไมล่ะคะ
เมื่อก่อนผมทำงานที่กรุงเทพมาก็หลายที่ ทำงานมาก็หลายรูปแบบ แต่ก็ไม่เคยมานั่งในบริษัทใหญ่โตขนาดนี้นะครับ ว่าแต่คุณขวัญเป็นเจ้าของที่นี่เหรอครับ
ขอโทษนะคะคุณขวัญ พอดีว่าฉันลืมแจ้งไปนะคะ บอร์ดผู้บริหารรอประชุมอยู่นะคะ
ได้จ้ะ งั้นเดี๋ยวฉันตามไปนะ ส่วนคุณเนี่ยตั้งใจทำงานนะคะ ฉันเชื่อว่าคุณทำได้ค่ะ อ๋อ ฉันให้เวลาคุณทดลองงานสองเดือนนะคะ อย่าลืมนะคะว่าอยู่ในช่วงทดลองงาน เชิญค่ะ
คุณขวัญเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
คุณมาแล้วเหรอคะ พอดีว่าเมื่อวานน่ะฉันไปเดินห้างมา แล้วเห็นว่าเสื้อตัวนี้มันเหมาะกับคุณนะคะ ฉันก็เลยซื้อมาฝาก เอาไปลองให้ฉันดูหน่อยสิคะ
ขอบคุณมากนะครับ คุณขวัญครับ เอกสารที่คุณขวัญต้องการ ผมหามาให้แล้วครับ
ขอบใจมากจ้ะ อ่ะ ฉันให้คุณ
โห คุณขวัญครับ ราคาแพงขนาดนี้ผมรับไว้ไม่ได้หรอกนะครับ
รับไว้เถอะค่ะ คุณต้องติดตามฉันไปพบลูกค้าทุกที่ คุณก็ต้องมีติดตัวไว้บ้างสิคะ รับไว้เถอะ
ขอบคุณมากนะครับ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกค่ะ คุณนั่งลงก่อนสิ
นี่ครับ นี่เป็นสัญญาซื้อขายแล้วก็สัญญาวางมัดจำนะครับ รายละเอียดก็อยู่หน้านี้นะครับ
คุณต่อคะ
คุณพลอยครับ วันนี้มีโปรแกรมอะไรให้ผมทำบ้างครับ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ คุณขวัญแจ้งมาว่าคุณไม่ผ่านโปรนะคะ นี่คือเงินเดือนโบนัสแล้วก็เงินชดเชยค่ะ รับไปสิคะ
ขอบคุณมากนะครับ และผมต้องขอขอบคุณ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ที่ให้โอกาสผมได้มาทำงานที่นี่
คุณต่อคะ
อ้าว คุณพลอยครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
คุณขวัญเขาฝากจดหมายนี้ให้คุณนะคะ
ต่อ ถ้านายเห็นจดหมายฉบับนี้ ฉันคงไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว ความจริง ฉันไม่ใช่เจ้านายของคุณหรอกนะ แต่ฉันคือของขวัญ นายจำได้ไหม ตอนเด็กๆ เราเคยสัญญากันว่า พวกเราจะอยู่ด้วยกัน จะไม่แยกจากกัน ฉันยังรอนายเสมอเลยนะ และฉันก็เชื่อ ว่านายก็คงตามหาฉันเหมือนกัน แต่ก็เหมือนโชคชะตาแกล้งเราเลยเนาะ ในวันที่ฉันตามหานายเจอ ร่างกายของฉัน มันก็เหนื่อยล้าจนฉันไม่ไหว แต่ฉันก็ดีใจนะ ที่ฉันไม่เคยหยุดตามหานาย จนฉันได้เจอนาย แค่ฉันได้เห็นหน้านาย ฉันก็พอใจแล้ว
เขาตามหาผมมาสิบห้าปี ผมก็ตามหาเขามาสิบห้าปีเหมือนกัน พอตอนนี้ เราสองคนได้เจอกันแล้ว แม้แต่หน้าครั้งสุดท้าย ก็ไม่ได้คุยกัน นี่ ฟ้าเล่นตลกอะไรกับผมเนี่ย
ความจริงแล้วเนี่ย คุณขวัญเขาไม่อยากให้ฉันบอกเรื่องนี้กับคุณนะคะ แต่ว่าฉันก็อยากเห็นคุณขวัญเขามีความสุข ตอนนี้คุณขวัญเขานอนอยู่โรงพยาบาลค่ะ ห้องหนึ่งหนึ่งห้า คุณรีบไปตามหาเขาสิคะ
ขวัญ ขวัญ ขวัญ
ต่อ คุณมาได้ยังไงอ่ะ
ขวัญ ตอนนี้ สิ่งที่คุณตามหามาสิบห้าปี คุณก็เจอแล้วนะ คุณรู้ไหม ผมก็ตามหาคุณมาสิบห้าปีเหมือนกัน
ต่อ คุณอย่ารอฉันอีกเลยนะ ถ้าชาติหน้ามีจริง ฉันสัญญา ว่าฉันจะแต่งงานกับคุณ
ขวัญ ชาตินี้ ผมยังไม่ได้ขอคุณแต่งงานเลยนะ นี่คุณจะใจร้ายใจดำที่ผมไปแบบนี้เหรอ
ต่อ ขนาดหมอยังไม่มีวิธีรักษาฉันให้หายเลย ฉันไม่อยากให้คุณเสียเวลากับคนอย่างฉัน คุณยังมีอนาคต มีโอกาสอีกมากมาย อย่าเสียเวลากับคนอย่างฉันเลยนะ
ไม่อะ ผมไม่สน ผมไม่สนว่าคุณจะเหลือเวลาอีกนานแค่ไหน เรามาทำทุกวันนี้ให้มีความสุขกันเถอะนะ เอาเวลาสิบห้าปีของเราที่หายไป กลับคืนมานะขวัญ
ฉันสัญญา ว่าฉันจะดูแลตัวเองให้ดี แล้วก็ใช้เวลาที่เหลืออยู่ของฉัน ให้มีความสุขกับคุณให้มากที่สุด
ผมให้เงินเดือนคุณตั้งสามพันแต่คุณก็บอกไม่พอใช้ อ๋อที่แท้ก็มันหนีเที่ยวกับเพื่อนแบบนี้นี่เอง
เออ มันไม่ใช่แบบนั้นนะ อีกอย่างคุณก็รู้นี่คะ สมัยนี้อะไรอะไรมันก็แพงอ่ะ เงินสามพันที่คุณให้ฉัน มันไม่พอหรอกค่ะ
คุณก็พูดง่ายไงเพราะว่าคุณไม่เคยทำงานไงคุณเลยไม่รู้จักคุณค่าของเงินแบบนี้ ผมจะรอดูแล้วกันว่าคนอย่างคุณน่ะมันจะไปได้สักกี่น้ำกันเชียว
โมนานๆทีออกบ้านเนี่ยกินให้เต็มที่เลยนะ
ขอบใจมากเลยนะ น่ากินมากเลยอ่ะ
นี่โมที่ไม่เลี้ยงลูกอยู่บ้านดีๆอ่ะเพราะแอมมาหนีเที่ยวกับเพื่อนแบบนี้ใช่ไหม
เออไม่ใช่นะ คุณก็รู้นี่ ฉันเองก็ไม่ได้ออกมาเปิดหูเปิดตาแบบนี้มาเป็นปีแล้วอะ
ผมให้เงินเดือนคุณตั้งสามพันแต่คุณก็บอกไม่พอใช้ อ๋อที่แท้ก็มาหนีเที่ยวกับเพื่อนแบบนี้นี่เอง
เออ มันไม่ใช่แบบนั้นนะ อีกอย่างคุณก็รู้นี่คะ สมัยนี้อะไรอะไรมันก็แพงอะเงินสามพันที่คุณให้ฉันมันไม่พอหรอกค่ะเออแล้วน้ำแก้วเนี้ยฉันไม่ได้จ่ายเองนะคะ เพื่อนฉันเลี้ยงต่างหาก
คุณก็พูดง่ายไงเพราะว่าคุณไม่เคยทำงานไงคุณเลยไม่รู้จักคุณค่าของเงินแบบนี้
วันนี้ฉันเพิ่งเข้าใจผู้หญิงที่ไม่ได้ทำงาน ต้องเลี้ยงลูกอยู่บ้าน ก็ต้องมารองรับอารมณ์ของผู้ชายพวกนี้ทุกคน เท่าไหร่คะเท่าแก่
ทั้งหมดสองร้อยยี่สิบครับ
สแกนจ่ายนะคะ
เชิญครับ
สักครู่นะคะ ฮัลโหลคุณ พอดีว่าฉันมาซื้อของเข้าบ้านอ่ะ แล้วเงินฉันไม่พอ รบกวนคุณโอนให้ฉันสักพันสิ
วันวันๆขอแต่เงิน คุณคิดว่าเงินเนี่ยมันหล่นมาจากฟ้าหรือไง ถ้าไม่มีเงินเนี่ยก็ไม่ต้องซื้อ แค่นี้แหละ
คุณ คุณ เออ เท่าแก่คะ คือ ฉันยังไม่เอานะคะ ฉันต้องขอโทษด้วยจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ถึงว่าล่ะเราถึงไม่มีเงินเก็บกันสักทีอ่ะเพราะน้องชายคุณแต่งงานใช่ไหมคุณเลยเอาเงินให้น้องชายคุณหมดอ่ะ
คุณ พอดีว่าพี่สาวฉันกำลังจะแต่งงานอ่ะ ฉันว่าฉันจะใส่ซองสักหน่อย ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ย พี่สาวฉันเป็นคน support ฉันมาโดยตลอดเลย แต่ว่าฉันไม่เคยได้ให้อะไรเขาเลยอ่ะ
อ๋อ ที่คุณบอกว่าเงินคุณไม่พอใช้ในทุกเดือนเนี่ยเป็นเพราะแบบนี้ใช่ไหม คุณจำไว้นะ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณใช้เนี่ยเป็นเงินที่ผมหามา อย่าคิดเอาเงินผมไปใช้ฟุ่มเฟือยเด็ดขาด กินแล้ว
ไปกลับบ้านกับผมเดี๋ยวนี้
ปล่อยนะฉันเจ็บ
ทำไมคิดจะแข็งข้อผมงั้นเหรอ ผมจะรอดูแล้วกันว่าคนอย่างคุณน่ะมันจะไปได้สักกี่น้ำกันเชียว
อ้าว นี่เธอหนีออกจากบ้านไปแล้วไม่ใช่เหรอ จะกลับมาอีกทำไม
ไปกลับบ้านกับผมเดี๋ยวนี้
ปล่อยนะ
นี่คุณ
กลับบ้านกับผมเดี๋ยวนี้
ปล่อยนะฉัน
นี่คุณปล่อยมือเธอเลยนะ กาแฟแก้วเนี้ยฉันเลี้ยงเอง นี่คุณ ถ้าคุณไม่รู้ว่าการเป็นแม่บ้านแม่เรือนเนี่ยมันลำบากขนาดไหนงั้นคุณช่วยทำความเข้าใจใหม่นะ ก่อนหน้านี้เนี่ยโมเขาก็มีหน้าที่การงานที่ดีมีเงินเดือนสูงกว่าคุณซะอีก คุณเคยถามเธอไหมว่าเธอออกมาเพราะใคร
ได้ โมคุณอย่าเสียใจทีหลังนะ
โมเป็นไรไหมเนี่ย นั่งก่อนนะ ใจนะ อย่าคิดมากเลยนะ เธอรู้ไหม ที่ผู้ชายทำแบบนี้นะเพราะอะไร เพราะว่าเธอไม่ได้ทำงาน เธอถึงถูกผู้ชายพวกนี้กดขี่ข่มเหงเนี่ยแหละ จริงๆเนี่ยความสามารถเธอเยอะกว่าพวกเขาซะอีกนะ แต่ก่อนอ่ะฉันเคยผ่านจุดนี้มานะแกรู้ไหม แต่ตอนนี้เนี่ยฉันไม่ยอมให้ผู้ชายพวกนี้มากดขี่ข่มเหงฉันอีกแล้ว เราต้องทำให้ผู้ชายมันรู้ว่าผู้หญิงอย่างเราเนี่ยไม่ได้งอมืองอเท้าขอกินอย่างเดียว ค่ะ
นี่คุณ ทำไมคุณถึงยังไม่กลับบ้านมาทำกับข้าวให้ผมอีก หิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
คุณทำงานฉันก็ทำงานเหมือนกันคุณหิวคุณก็ทำกินเองสิ หรือจะสั่งเดลิเวอรี่ก็แล้วแต่นะแค่นี้แหละฉันทำงาน
นี่คุณ ซื้อกระเป๋าใหม่มาเยอะเหรอ
ใช่ฉันซื้อกระเป๋าใหม่ แล้วจะทำไมอ่ะฉันใช้เงินของฉันซื้อนี่ไม่ใช่เงินคุณสักหน่อย
ขวัญ ที่แกพูดก็ถูก ต่อไปเนี้ยฉันจะเปลี่ยนตัวเองใหม่ ฉันจะออกไปหางานทำ ตั้งใจเก็บเงินให้ได้เยอะๆ ผู้ชายพวกนั้นเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาดูถูกพวกเราอีก
งั้นเรากลับบ้านกันเถอะ
ขวัญ ขวัญ ผมขอโทษนะ ที่ผ่านมาผมทำผิดกับคุณมาโดยตลอดอะ คุณกลับไปอยู่กับผมเถอะนะ ผมขอร้องละ
กลับไปอยู่บ้านกับคุณ คุณจะให้ฉันกลับไปเป็นทาสรับใช้คุณเหมือนเดิม ไม่มีทางหรอก อีกอย่างตอนเนี้ยฉันมีบ้านมีรถมีทุกอย่างเป็นของตัวเองแล้ว ฉันไม่จำเป็นต้องพึ่งคุณต่อไป
คุณ คุณ